สวัสดีค่ะชลัคนาราศีกรกฎพบกับการดูดวงประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ชาวลัคนาราศีกรกฎและก็ราศีกรกฎเดือนนี้เป็นยังไงบ้างอ่าเดือนนี้ชีวิตวุ่นวายนะมีการติดต่อสื่อสารกับคนหลากหลายอะไรเงี้ย ก็มีเรื่องนะมีปัญหาเข้ามาให้ต้องแก้ไขหลายๆอย่างหลายๆทางเลยนะไม่ว่าจะเรื่องของ งานปัญหา หรือว่า ต้องช่วยคนในครอบครัวแก้ปัญหาหรือว่าเพื่อนฝูงคนที่รู้จักเนี่ยหรือว่าแม้แต่ในที่ทำงานเองเนาะก็มีปัญหาหลากหลายที่ชาวกรกฎ จะได้ ได้พบเจอแล้วต้อง ต้องแก้ แก้ปัญหานั้นนะนะทีนี้ข่าวดีมันก็คือมันก็มีแหละมันมีปัญหาต้องแก้ไขโน่นนี่นั่น แต่มันมีตัวช่วยเนาะชาวพฤษภเออชาวกรกฎชาวกรกฎก็มีตัวช่วยก็คือ มีปัญหาอะไรต่างๆโดยเฉพาะเรื่องงานเนี่ย หาทางออกไม่ได้ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ แม้แต่เรื่องส่วนตัวก็เหมือนกันก็ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราไว้ใจก็จะได้คำตอบนะมาช่วยแก้ไขปัญหาที่เราเจออยู่ที่เราเหมือนแก้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่มันมีตัวช่วยนะชาวกรกฎก็ ดีตรงนี้แหละก็พอเราคิดว่ามันเกินกำลังแล้วนะลองปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย ดูดู ลองปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ดูนะก็จะพบช่องทางในการแก้ปัญหาต่างๆแต่ที่นี้ในเดือนนี้ ก็เป็นสิ่งที่ต้องชาวกรกฎเองก็เป็นมีจุดที่ต้องระวังนะถึงแม้ว่าจะปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จะช่วยเราได้แต่ทีนี้เดือนนี้ ดาวแห่งคำพูด การติดต่อสื่อสารมันดันมีปัญหา นะดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือน วินาศและเจ้าเรือนสหัชชะสหัชชะหมายถึงการติดต่อสื่อสาร กับคนทั่วไปนะการเดินทางระยะใกล้ๆอย่างเงี้ย การไปมาหาสู่กับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะแต่ทีเนี้ยเรามาดูตรงที่เรื่องของคำดาวพระพุธเป็นดาวตัวแทนแห่งคำพูดและเอกสารใช่ไหม พอ ต้องติดต่อสื่อสารอะไรกับใครแล้วเป็นดาวคำพูดเลยเนี่ยระมัดระวังนะมันจะมีปัญหาในเรื่องของคำพูดต่างๆเพราะ ดาวพระพุธ ในเดือนนี้นะมีการโคจรผิดปกติ คือต้นเดือนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบหกนะ ก็อยู่ตรงราศีมีนซึ่งเป็นภพสุภะ ของชาวกรกฎเนาะภพสุภะดาวพระพุธอยู่ภพที่เก้าเขาเรียกว่าพินทุบาทดาวพุธ ดาวภพที่เก้าหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ถูกไหมทีนี้ต้องระมัดระวัง คำพูด จะไปทำให้เกิดการเข้าใจผิดผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เข้าใจผิดเราได้ ง่ายมากมีโอกาสที่จะแบบเออเข้าใจผิดแล้ว เกิดปัญหากันเนี่ยอืมอันเนี้ยต้องระมัดระวังสำหรับชาวกรกฎเนาะคำพูดคำจาต่างๆในเดือนนี้ต้องระมัดระวังเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เดือนภพแล้วก็พินทุบาทดาวพุธเท่านั้นดาวพระพุธอยู่ตรงภพเรือนสุภะเนี่ยเจอดาวพระราหูคู่ศัตรูด้วยเนาะมันมีปัญหากันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะอืม แล้วก็ การเดินทางดาวเจ้าดาวพระพุธเป็นดาวแห่งการเดินทางนะการเดินทางสหัชชะไปเจอคู่ศัตรูในภพสุภะเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของการหลงทางคือมันอาจจะไม่เชิงแบบเกิดอุบัติเหตุอะไรโดยตรงนะแต่ว่ามัน ระมัดระวัง การผิดแผนในการเดินทางโดยเฉพาะหลงทางเกิดขึ้นเพราะว่าพระพุธไปเจอกับพระราหูพระราหูเนี่ยมันเป็นตัวมัวเมาบดบังนะบางทีก็ความผิดเพี้ยนอาจจะทำให้เราขับรถไปอีกทางนึงอ่า ผิด ผิดทางผิดที่ก็เกิดขึ้นได้นะอืมอันนี้ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยสำหรับ ชาวกรกฎเนาะมาดูในแต่ละเรื่องกันอ่าเรื่องของการเงินการเงินดาวเจ้าเรือนการเงินของกรกฎก็คือดาวพระอาทิตย์นะช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบสี่เนี่ยอยู่ตรงราศีกุม อ่าซึ่งเป็นภพมรณะของกรกฎเนาะร่วม ไปตรงราศีกุมภพมรณะเนี่ยเจอกับดาวพระเสาร์ อ่า ดาวอาทิตย์กับดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุไฟ นะคู่ธาตุไฟมาอยู่ในเรือน ภพ มรณะนะอ่าตรงนี้ก็ มันก็มีความหมายก็คือการการลงทุนในเรื่องของการเงินการทองต่างๆนะต้องบริหารจัดการให้ดีนะจะลงทุนอะไรใหม่ๆนะเนี่ยต้องระมัดระวังเลยเนาะมันมีโอกาสผิดพลาดขึ้นง่ายมากสำหรับเดือนนี้นะสำหรับชาวกรกฎเนาะยกเว้นคนที่ทำธุรกิจแล้วก็ลงทุนการเงินอะไรต่างๆที่เราต้องเชื่อมกับต่างประเทศเนี่ย ไม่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 มีปัญหาแต่ถ้าเกิด ไม่ได้ดีลกับต่างประเทศไม่ได้ส่งนำเข้าส่งออกอะไรไม่ได้เกี่ยวเลยธุรกิจไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยเอออันนี้จะมีปัญหาต้องระมัดระวังนะการลงทุนต่างๆมีโอกาสผิดพลาดสูญเงินอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะหลังวันที่สิบสี่ดาวอาทิตย์ดาวการเงินของเราเนี่ยย้ายละ ไปอยู่ตรงเดือนสุภะเราละแต่ ถามว่ามันจะดีขึ้นไหมความสำเร็จมันมีมันมีจังหวะโอกาสแหละแต่ทีเนี้ยพระอาทิตย์เนี่ยไปอยู่ร่วมกับดาวพระราหู หลังที่สิบสี่นะ คู่นี้มันมันเป็น อ่าคู่ที่แบบว่าเวลาพระอาทิตย์พระอาทิตย์จะชนะทุกอย่าง ยกเว้นพระราหูเวลาไปร่วมราศีกับพระราหูเนี่ยอาทิตย์อับแสง เนาะการเงินเนี่ยก็ต้องระมัดระวังถึงแม้จะไปอยู่ในเรือนสุภะก็ตาม นะ ชาวกรกฎนะก็ต้องวางแผนเรื่องการเงินให้ดีในเดือนนี้ไม่ว่าจะช่วงช็อตแรกที่อยู่ตรงราศีกุมหรือพอย้ายไปอยู่ในเรือนภพดีแล้วแต่มันดันไปเจอคู่ที่ไม่ส่งเสริมไม่ค่อยสนับสนุนกันเท่าไหร่พอในเรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆต้องระมัดระวังแล้วนอกจากเรื่องของการลงทุนที่เราต้องระวังแล้วใช่ไหมก็ต้องระวังในเรื่องของรายจ่ายอะไรต่างๆที่มันจะโผล่ขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้วางแผนล่วงหน้าอย่างเงี้ยชาว กรกฎก็ต้อง บริหารจัดการนะดูแลตรงนี้ให้ดีด้วยนะคะมันมีโอกาสที่จะ เงิน เขาเรียกว่าเงินฝืดเงินติดขัดเงี้ยเออในช่วงเนี้ยอาจจะมีเกิดขึ้นได้ในเดือนนี้การบริหารจัดการเรื่องการเงินจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชาวกรกฎนะคะอืม แล้วก็ มาดูในเรื่องของ การ การงานเนาะอ๋ออีกอย่างหนึ่งเรื่องของการเงินเวลาจะต้องค้ำประกันอะไรใครต้องระวังด้วยนะในเดือนนี้มีเกณฑ์ในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงเกิดขึ้นแล้วก็เรื่องของ อ่าไปทำสัญญาแล้วมันเกิดข้อผิดพลาด ในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นมันก็แหละเรื่องของการค้ำประกันคนอย่างเงี้ยก็ต้องระมัดระมัดระวังเราจะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้เลี่ยงได้ก็ให้เลี่ยงเนาะก็อ่ะมาดูเรื่องการงานจริงๆละการงานดาวเจ้าเรือนการงานของกรกฎคือดาวพระอังคารในเดือนนี้อยู่ตรงภพวินาศนะอันเนี้ยก็เป็นช่วงจังหวะที่ ควรทำงานอยู่เบื้องหลังนะการพรีเซนต์อะไรต่างๆการแสดงออกต่างๆก็ให้ระมัดระวังนะแล้วก็การทำงาน ในที่ทำงานเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องของการ การใช้อารมณ์อะไรต่างๆบางทีอาจจะโดนถูกกระตุ้นหรือว่าถูกกดดันมาตั้งแต่ในอดีตแล้วอยู่ๆมันก็โมโหหงุดหงิดขึ้นมาพุ่งขึ้นมาในช่วงนี้ก็สร้างปัญหาให้กรกฎในปัจจุบันได้อันนี้ต้องให้ อ่าก็ขอให้ระมัดระวังด้วยในเรื่องของอารมณ์ที่จะโผล่ขึ้นมานะคะอืมระมัดระวัง แล้วก็เอกสารสัญญาต่างๆตรวจสอบให้ดีในเดือนนี้ในเรื่องของเอกสารต่างๆเนี่ยเดือนนี้มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นง่ายๆนะคะโดยเฉพาะเอกสารที่ เราจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่เซ็น นะช่วงช่วงต้นต้นเดือนนะดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวของตัวแทนของเรื่องของเอกสารคำสั่งต่างๆเนาะพอทีเนี้ย วันที่หนึ่งถึงสิบหกเนี่ยอยู่ตรงเรือนภพสุภะของชาวกรกฎ สุภะก็หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ นะแล้วเอกสารที่ต้องให้ผู้ใหญ่เซ็นหรือว่ารับข้อมูลมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ตรวจสอบข้อมูลให้ดีหน่อยอ่ะมันจะเชื่อมถึงอย่างนี้นะแต่ที่นี่จริงๆแล้วเรื่องของเอกสารเนี่ยมันมันควร ต้อง ระวังตั้งตั้งแต่ต้นเดือนถึงถึงสิ้นเดือนเลยทั้งเดือนเลยจริงๆอะนะแต่ว่าที่หนักๆคือวันที่หนึ่งถึงสิบหกเนี่ยอันเนี้ย ระวังเป็นพิเศษหน่อย มันมีข้อผิดพลาดผิดเพี้ยนเกิดขึ้นง่ายมากนะคะหลังจากนั้นย้าย ดาวแห่ง เรื่องของเอกสารสัญญาเรื่องของคำพูดเนี่ยดาวพระพุธเนี่ย มันย้ายแต่มันถอยหลังไงถอยหลังเข้ามาอยู่ตรงราศีกุมเนี่ยเป็นภพมรณะด้วย ให้เรือนภพไม่ส่งเสริมอ่าต้นต้นเดือนนะเรือนภพส่งเสริมแต่ไปเจอดาวคู่ศัตรูเงี้ยคือมันมันมันทำให้กลายว่าเดือนนี้ทั้งเดือนเรื่องของเอกสารสัญญาเรื่องของคำพูดต่างๆเนี่ยของกรกฎน่ะ ก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะในเรื่องของไปเชื่อมในเรื่องของการทำงานเผชิญหน้ากับคนที่เราจะต้องแบบติดต่อสื่อสารด้วยอะไรเงี้ยอันนี้ต้องระมัดระวังเพราะมันจะเกิดการปะทะกันเกิดขึ้นในเดือนนี้นะแต่ว่าถ้าภาพรวมต่างๆยังไงพฤษภเออยังไงก็ตามขอโทษค่ะถ้ายังไงก็ตามกรกฎเนี่ยก็ยังภาพลักษณ์ดีนะผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงไว้เนื้อเชื่อใจให้ทำงานสำคัญสำคัญแทนอะไรเงี้ยเออภาพ เขาเรียกว่าภาพพจน์ดีภาพพจน์ดีนะอันนี้ก็ยังอยู่ในมุมที่ ที่ดีอยู่ในเรื่องของการทำงานแต่เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังเล็กๆน้อยๆ นะทีเนี้ย อีกสิ่งหนึ่งทำไมถึงต้อง ช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบหกที่รุนแรงก็คือ ดาวพระพุธเนี่ย ไปอยู่ตรงราศีมีนที่เป็นภพ สุภะของกรกฎเนี่ยพุธเป็นเก้าเขาเรียกว่าพินทุบาทดาวพุธเนาะอันเนี้ยให้ให้ชาวกรกฎเนี่ยระมัดระวังด้วยกันละกันนะคะ การสื่อสารเอกสารต่างๆเนี่ยแล้วก็ การผิดใจกับผู้หลักผู้ใหญ่ <laughs> เพราะว่าภพสุภะมันถึงผู้หลักผู้ใหญ่ใช่ไหมคะอันเนี้ยระมัดระมัดระวังตัวนี้ด้วยเนาะ ก็ มาดูในเรื่องของความรักอ่าความรักก็ดาวแห่งภพปัตตนิคือดาวพระเสาร์เนาะคือยังไงก็ตามเนี่ยเดือนนี้ก็ ยังคงอยู่ตรงราศีกุมซึ่งเป็นภพมรณะนะให้ระมัดระวังความสัมพันธ์นะการแตกหักกับคู่ครองคนรัก การแตกแยกห่างจากกันเงี้ยหรือว่าเป็นช่วงที่แบบว่าเออต่างคนต่างทำงานห่างๆกันไม่ค่อยได้มาเจอกันก็ได้เหมือนกับว่าอีกคนหนึ่งต้องไปทำงานไปดูงานต่างประเทศเงี้ยเออเป็นช่วงจังหวะอย่างนั้นก็ได้นะบางทีก็เป็นช่วงที่ต้องห่างกันแต่ถ้าอยู่ใกล้กันยังไงก็ต้องระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์ นะเพราะมันมีโอกาสที่จะแตกหักทะเลาะเบาะแว้งกันง่ายๆกับคู่ครองคนรักนะคะ ก็ มาดูในเรื่องของสุขภาพสุขภาพ ส่วนมากของกรกฎเนี่ยระมัดระวังภาวะความเครียดนะแล้วมันจะทำให้ ให้ป่วยง่ายอันนี้ต้องระมัดระวังเลยเนาะสำหรับชาวกรกฎการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้ง่ายๆแต่ข่าวดีคือ พอมันเกิดขึ้นมันก็มียารักษามีหมอดีๆมารักษาแต่ทีนี้ไม่เกิดดีกว่าใช่ไหมแต่ว่าป่วยง่ายอันนี้ให้ระมัดระวังด้วยแล้วก็นอกจากเรื่องของสุขภาพของตัวเองต้องดูแลสุขภาพของคู่ครองคนรักด้วยสำหรับกรกฎนะอืมให้ระมัดระวังดูแลกันตรงนี้ด้วยกันละกันนะ ก็สำหรับคำทำนายของชาวลัคนาราศีกรกฎ ในเดือนมีนาคมนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าเนาะขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ